ท่าพระ กรุงเทพ มกราคม พ.ศ. 2458 กราบทูลพระเจ้าบรมวงษเธอ กรมพระดำรงราชานุภาพ ทราบฝ่าพระบาท ตามที่ได้กราบทูลถวายความเห็น ซึ่งตีความในโคลงยอพระเกียรติ พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามที่ทรงสงไสยแล้วนั้น ยังหาได้รบุความตรงที่เปนหลักให้เห็นถวายไม่ จึงได้รบุถวายมาบัดนี้ พระที่นั่งน่าพระโรงใน ซึ่งเรียกในโคลงบท 28 ต้องเปนพระที่นั่งไพศาลทักษิณเดี๋ยวนี้ เพราะอยู่น่าพระโรงใน แต่ข้อที่เข้าพระทัยว่า พระแท่นมณฑลกับพระที่นั่งอัฐดิฐอยู่ตวันออก พระที่นั่งภัทรบิฐกับตู้เทียนไชยอยู่ตวันตกนั้น เปนการเกินกว่าคำที่ปรากฏในโคลง อาจจะตั้งอย่างอื่นก็ได้ เหมือนต่างว่าตั้งพระแท่นมณฑลกับตู้เทียนไชยตรงกลาง ที่ตั้งพระสยามเทวาธิราชเดี๋ยวนี้ แลตั้งพระที่นั่งอัฐดิฐข้างตวันออก พระที่นั่งภัทรบิฐข้างตวันตก เช่นนี้ก็ไม่ผิดไปจากโคลง สังเกตในโคลงดูเปนว่าตลุยไปกระนั้นเอง อะไรสำคัญก็กล่าวก่อน ที่ไม่สำคัญก็กล่าวทีหลัง เห็นได้ เช่น เตียง ซึ่งเดี๋ยวนี้เรียก โต๊ะเครื่องนมัสการพระ ซึ่งควรจะอยู่พระแท่นมณฑลก็หลุดไปอยู่กับพระที่นั่งภัทรบิฐ ที่เราจะกล่าวถึงไม่กำหนดที่ตั้งลงให้แน่เห็นจะดีกว่า พระที่นั่งทักษิณไพศาล ไม่ใช่พระที่นั่งไพศาลเดี๋ยวนี้เปนแน่ ถ้าหากเปนหลังเดียวกับพระที่นั่งน่าพระโรงใน มีจัดโต๊ะอะไรอีกก็ควรจะว่าต่อๆไป ไม่จำเปนต้องออกชื่อพระที่นั่งเข้าไปคั่นกลางขวางอยู่ตรงโคลงบท 40 อีก ประการหนึ่ง ตั้งพระแท่นมณฑลสองพระแท่นในแห่งเดียวกันนั้นไม่มีธรรมเนียม อีกประการหนึ่ง พระสงฆ์หมู่ใหญ่สวดที่พระที่นั่งไพศาล เดี๋ยวนี้ที่นั่งก็ไม่พอ อีกประการหนึ่ง ในตอนเสด็จเข้าสู่พิธีก็กล่าวเปนสามระยะ ระยะแรก กล่าวในโคลงบท 53 ว่าเสด็จขึ้นสู่มณเฑียร ทรงจุดธูปเทียนถวายอภิวาทพระ ในที่นี้หมายถึง ที่พระที่นั่งหน้าพระโรงใน ระยะที่สอง แลระยะหลัง กล่าวต่อไปในโคลงบท 54 ว่า เสด็จดลทักษิณน้อมสรรเพชญ ทรงรับเบญจศีลเสร็จไปยั้ง นี่หมายถึงพระที่นั่งทักษิณไพศาล ถ้าเปนพระที่นั่งองค์เดียวกับหน้าพระโรงใน ทำไมต้องกล่าวถึงเสด็จขึ้นพระที่นั่งซ้ำสองหน แลทรงนมัสการพระสองหน องครักษ์แห่แหนเสด็จสู่ที่ประถม นี้หมายถึง ห้องพระบรรทมการพระราชพิธีแต่งสามแห่ง ต้นปลายตรงกันดังนี้ จะเข้าใจเป็นสองแห่งอย่างไรได้ ส่วนข้อที่จะชี้ลงว่าพระที่นั่งทักษิณไพศาลคือองค์ไหนนั้น ก็ต้องเปนพระที่นั่งซึ่งเดี๋ยวนี้เรียกจักรพรรดิพิมานตวันตก ตามที่ฝ่าพระบาททรงพระดำริ เพราะไม่มีที่อื่นอีกแล้ว แลก็มีรอยอยู่ที่ยุคหลังพระก็ยังเลี้ยงอยู่ที่นั้น ถ้าจะแปลว่า ทำไมจึงชื่อทักษิณก็แปลได้ คือ ทักษิณแปลว่าขวา ทิศทักษิณก็แปลว่าทิศขวา เมื่อหมายบูรพาเป็นทิศหน้า ปัจจิมเป็นทิศหลัง พระที่นั่งหมู่นี้เมื่อดูเข้าไป องค์ตวันตกเป็นองค์ขวา จึงได้นามว่าทักษิณไพศาล ที่มาตกเป็นชื่อพระที่นั่งหลังหน้าพระโรงในเดี๋ยวนี้ ติดจะไม่มีมูล อนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้เรียกพระที่นั่งสามองค์ข้างในว่า จักรพรรดิพิมานนั้นก็ผิดจากเดิม เดิมเรียกจักรพรรดิพิมานนั้นหมายเอาทั้งหมู่ ตั้งแต่พระที่นั่งอมรินทร์เข้าไปทีเดียว การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทรงพระราชวินิจฉัยไว้ ฝ่าพระบาทจะได้ทรงทราบพระกระแสแล้วฤยังไม่ทราบ คือ ทรงพระราชวินิจฉัยว่าการพิธีนั้นมีรดน้ำเป็นเบื้องต้น ขึ้นราชาอาสมเป็นเบื้องปลาย วิธีที่เราทำอยู่นี้ซ้ำกัน ทรงมุรธาภิเษกกับขึ้นอัฐดิฐนั้นเป็นรดน้ำอย่างเดียวกัน ขึ้นภัทรบิฐกับออกพระโรงนั้นเป็นเถลิงราชาอาสมอย่างเดียวกัน ชรอยเราจะได้ตำรามาสองแบบ แบบหนึ่งขึ้นบุษบก พระกายสนานเป็นการใหญ่แล้วออกพระโรงจริงๆ อีกแบบหนึ่ง รับน้ำบนอัฐทิศแล้วขึ้นภัทรบิฐ เป็นการทำพอเป็นสังเขป ตัดสินไม่ลงว่าจะเอาแบบไหน จึงเลยเอาเสียทั้งหมด โดยพระราชดำริเช่นนี้ เมื่อขึ้นพระที่นั่งสวนดุสิต จึงโปรดเกล้าให้ทำที่สงฆ์เป็นแปดเหลี่ยม สงฆ์แล้วให้พราหมณ์ขึ้นถวายน้ำแปดทิศแล้วเสด็จขึ้นพระแท่นในพระโรงทีเดียว อันนี้ทูลมา เผื่อว่าความที่ตัดออก40หน้าเศษไม่มีอะไรจะใช้เนื้อลงพอ จะทรงเก็บเอาพระราชดำรินี้ลงเป็นฟุตโนตไว้ด้วยก็ดี ควรจะได้ไม่สูญเสียเปล่า ได้ถวายสมุดยอพระเกียรติคืนมาด้วยแล้ว ตามที่ทรงพระเมตตาจะโปรดให้เขาจัดตัวหนังสือเก่าเข้าเป็นหมวดอย่างของฝ่าพระบาทประทานนั้น หวังว่าจะไม่ทรงลืม ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นฤต